สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนมื้อนี้สาวจันปารีก็สิพามากิน เออข้าวปุ้นน้ำปลาร้าเด้อค่ะแซ่บๆนำกันนะคะ ข้าวปุ้นน้ำปลาร้านะคะลวกใหม่ๆค่ะ อันนี้ก็ จะเป็นปีกไก่ปีกไก่ย่างนะคะ นี่ก็สิเป็นผักพี่น้องนะ ผักของเฮาพริกพริกหวานนะ อ่าสลัดของเฮาแล้วก็ radish นะคะ อืมนะผักนะคะ มีซ้ำนี่แหละค่ะพี่น้องคะ วันนี้สาวจันกสิราดน้ำปลาร้าด้วยค่ะน้ำปลาร้าที่เตรียมไว้นะคะ ราดน้ำปลาร้านะคะ น้ำปลาร้าต้มเฮานี่ล่ะพี่น้อง เห็นบ่ น้ำปลาร้าต้มด้วยพี่น้องเอข้าวปุ้นกะ ครึ่งกิโล นะคะ นะคะมาแซ่บๆน้ำกันอ่ะใส่ลงไป <laughs> เออนี่นะ ของแซ่บอยู่กับผู้มักพี่น้องนะคะนะ อืมเห็นบ่นอคือสิเห็นอยู่ดอกเนาะ นะคะกับมีซ้ำนี่แหละ ข้าวปุ้นน้ำปลาร้าของเราอะไรนี่ก็สิพริก ผงนะคะพริกป่นบ้านเฮานี่แหละนะ ใส่ลงไปพี่น้อง ใส่ ใส่หลายแซ่บหลายใส่หลายกับใส่หน่อยแซ่บหน่อยนะคะ <laughs> เอ่อตามตามผู้มากโหลดเด้อพี่น้องเด้อมาพริกก็ได้ ใส่หลายกับแซ่บเด้อพี่น้องนะคะ เฮากับซ่าวนะ น้ำลายไหลน้ำลายเฮียพี่น้อง นะ นะ ครึ่งกิโลพี่น้องข้าวปุ้น ไหมนี่ แซ่บๆน้ำกัน นะคะ กะขออนุญาตใส่มือนะพี่น้องกินข้าวปุ้นนะมีกะมันก็สิมีตอนนั่นน่ะล่ะปลาร้าบ้านเฮาเนาะ อืมปลาร้าหน้า ต้มน้ำปลาร้านัวๆค่ะพี่น้องค่ะอืมๆกระเด็นเข้าตาบ่ล่ะบัดนี้ <laughs> มาค่ะ แซ่บๆน้ำสาวจัน มีตอนนั่นเนี่ยตอนปลาเค็งปลาเอปลาสลิดเนาะปลาเออันกระดีนะบ่แม่นปลาสลิดดอกปลากระดีเนาะ ปลาร้าเฮาซื้อมาแต่บ้านเฮามันก็สิมีผสมปลาร้าหน้า นะคะ มาแซ่บๆน้ำกัน จวดพี่น้องจวด ครึ่งกิโลได้เนี่ย คิดว่าสิเมิดบ่ ข้าวปุ้นครึ่งกิโล มา ชิมเบิ่งก่อนแซ่บบ่ เฮ็ดง่ายๆค่ะต้มน้ำปลาร้าแล้วก็ใส่ใส่เฉพาะผงนัวเด้อพี่น้องอืมถ้าผู้ใดบ่มักเค็มก็ใส่น้ำเติมน้ำไปหลายๆ แต่ก็อย่าหลายคัก <laughs> ก็แล้วแต่ผู้มักเนาะสูตรไผสูตรมันพี่น้อง อืม อืมแซ่บอยู่ Ladies มาอืมเส้นนุ่ม ปลาร้าก็หอมหอม ไก่ ไก่หมักเอง หมักเองย่างเองพี่น้อง อยู่นี่เฮ็ดเองหมดเด้อพี่น้องเด้อ อืม ดีดเข้าตาพี่น้อง อืม กำลังแซ่บๆดีดเข้าตาเสย เมิดบ่จ้ะวะ มันคือหลายเด้อหึ <laughs> ครึ่งกิโล ข้าวปุ้นครึ่งกิโลพี่น้อง ถ้าบ่หมดก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ มันหลาย แซ่บ อืม ส่ำนี้ละพี่น้องบ่หมดหลายครึ่งกิโลเหลือหน่อยนึงเหลืออยู่หน่อยนึงแต่ขอขอบคุณพี่พ่อพ่อแม่พี่น้องด้วยค่ะเด้อสำหรับคลิปนี้สาวจันก็ขอลาไปก่อนก็กดไลค์กดติดตาม ให้สาวจันนำแน่เด้อค่ะ อย่าข้ามโฆษณาเด้อค่ะพี่น้อง เพราะว่าเงินมันสิได้กับโฆษณาก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ